พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมยอห์นบทที่2 งานสมรสที่หมู่บ้านคานา วันที่3มีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี มารดาของพระเยซูก็อยู่ที่นั่น พระเยซูและสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปในงานนั้น เมื่อเหล้าองุ่นหมดแล้ว มารดาของพระเยซูพูดกับพระองค์ว่า เขาไม่มีเหล้าองุ่น พระเยซูตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ยไม่ใช่ธุระของท่าน เวลาของเรายังมาไม่ถึง มารดาของพระองค์จึงบอกพวกคนใช้ว่า จงทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด มีโอ่งหินตั้งอยู่ที่นั่น6 ใบ เพื่อชำระตามธรรมเนียมของพวกยิว จุน้ำโอ่งละประมาณ100 ลิตร พระเยซูตรัสสั่งพวกคนใช้ว่า จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มเถิด แล้วพวกเขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปาก แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่า จงตักเอาไปให้เจ้าภาพเถิด เขาก็เอาไปให้ เมื่อเจ้าภาพชิมน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นแล้ว และไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ เจ้าภาพจึงเรียกเจ้าบ่าวมา และพูดกับเขาว่า ใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อดื่มกันมากแล้วจึงเอาที่ไม่ค่อยดีมา แต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึงเดี๋ยวนี้ หมายสำคัญครั้งแรกนี้ พระเยซูทรงทำที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี และทรงแสดงพระสิริของพระองค์ พวกสาวกของพระองค์ก็วางใจพระองค์ ภายหลังเหตุการณ์นี้ พระองค์เสด็จต่อไปยังเมืองคาเปอรนาอูม พร้อมกับมารดาและบรรดาน้องชายและพวกสาวกของพระองค์ และพักอยู่ที่นั่นเพียงไม่กี่วัน การทรงชำระพระวิหาร เทศกาลปัสกาของพวกยิวใกล้เข้ามาแล้ว พระเยซูเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทอดพระเนตรเห็นคนขายวัว ขายแกะ ขายนกพิราบ และคนรับแลกเงิน นั่งอยู่ตามบริเวณพระวิหาร พระองค์ทรงเอาเชือกทำเป็นแส้ไล่คนเหล่านั้น พร้อมกับแกะและวัวออกไปจากบริเวณพระวิหาร และพระองค์ทรงเทเงิน และทรงคว่ำโต๊ะของบรรดาคนรับแลกเงิน และพระองค์ตรัสกับพวกคนขายนกพิราบว่า เอาของพวกนี้ออกไป อย่าทำให้พระนิเวศของพระบิดาเรากลายเป็นตลาด พวกสาวกของพระองค์ก็ระลึกขึ้นได้ถึงคำที่เขียนไว้ว่า ความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์จะท่วมท้นข้าพระองค์ พวกยิวจึงทูลพระองค์ว่า ท่านจะแสดงหมายสำคัญอะไรให้เราเห็นว่าท่านมีสิทธิ์ทำการเช่นนี้ได้ พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่า ถ้าทำลายวิหารนี้ เราจะสร้างขึ้นภายใน3 วัน พวกยิวจึงทูลว่า วิหารนี้เขาใช้เวลาก่อสร้างถึง 46 ปีแล้ว และท่านจะสร้างขึ้นใหม่ภายใน3 วันหรือ แต่วิหารที่พระองค์ตรัสถึงนั้น คือพระกายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาแล้ว พวกสาวกของพระองค์ก็ระลึกได้ว่า พระองค์ตรัสอย่างนี้ และพวกเขาก็เชื่อพระคัมภีร์ และพระดำรัสที่พระเยซูตรัสนั้น พระเยซูทรงรู้จักมนุษย์ทุกคน ขณะพระองค์ประทับที่กรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกานั้น มีคนจำนวนมากวางใจในพระนามของพระองค์ เพราะพวกเขาเห็นหมายสำคัญที่พระองค์ทรงทำ แต่ส่วนพระเยซูเองไม่ได้วางพระทัยคนเหล่านั้น เพราะพระองค์ทรงรู้จักมนุษย์ทุกคน และพระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครมาเป็นพยานเรื่องมนุษย์ เพราะพระองค์เองทรงทราบว่าอะไรอยู่ในตัวมนุษย์